รู้ไหมคะว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนถึงผิดศีลข้อ3กันมากขึ้น คนมีการแข่งแย่งเรื่องความรักกันมากขึ้น บางคนรู้ว่าเขามีภรรยาแล้ว รู้ว่ามีลูกมีครอบครัวแล้ว ก็ยังอยากจะได้นะคะ อยากจะได้ หนูชอบอ่ะ หนูอยากได้นะ บางคนนะ บางคน คบ ผู้หญิงซ้อนทีเดียวหลายๆคน บางคนกลับภาคภูมิใจด้วยนะ คุยแบบวัวว่าผมอ่ะมีทั้งเมีย มีทั้งแฟน แล้วมีกิ๊กอีกต่างหาก ทำไมเขาถึงไม่รู้สึกละอายแก่ใจ แล้วเขาเห็นเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจ ในขณะที่คนที่เจ็บปวดเนี่ย ก็จะเจ็บปวดมากๆแสนสาหัส บางทีเราไม่เข้าใจ แล้วคนที่เขาทำร้ายจิตใจผู้หญิงนะ คนที่เขานอกใจเนี่ย เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเธอจะเจ็บอะไรนักหนา คือ จะอธิบายยังไงเดีย จากสถิติครูมักจะอ้างอิงสถิติ อ้างอิงประสบการณ์ โอเค ครูไม่ได้บอกว่าครูถูก สิ่งที่ครูพูดไปทั้งหมด บางทีมันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ใช่ก็ได้นะ ครูไม่ใช่พหูสูตร ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แบบโหจะมีสถิติมีงานวิจัยมารองรับ แต่ว่าด้วยความที่ทำงานตรงนี้ ให้คำปรึกษาคนมาเกือบ 30 ปีเนี่ย ครูเห็นแพทเทิร์นอะไรบางอย่างนะคะ เช่นว่าคนที่มีชู้นอกใจหรือมือที่3เนี่ยนะคะ โดยมากจะอยู่ใน generation Y ลงไปถามว่า X มีไหม มี จริงๆมันมีทุกเจนน่ะ มันมีทุกเจน แต่ว่าที่เราว่ากันที่เยอะที่สุดก็คือเจน Y ลงมานะคะ Y ลงมาที่เราเรียกว่า Me Generation นะคะ M E Me Generation คือตัวฉัน นั่นหมายความว่าเจนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ลงไปนะคะ ลงไปหมายความว่า Y แล้วก็ต่ำกว่า Y ด้วยค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนหนึ่งนะ เท่าที่ครูสังเกตนะคะ คนที่ผิดศีลข้อ3หลายๆคนเนี่ย เขาไม่คิด ว่าเป็นบิ๊กดีล ไม่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ เขาไม่คิดถึงหัวอกของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายจิตใจ อย่างเช่นภรรยาหลวง เขาคิดว่ามันมีบางคนนะ พูดคำว่าใครดีใครได้ ของแบบนี้ คือเหมือนกับคนที่ทำผิดแล้วไม่มีหิริโอตตัปปะนะคะ จะโทษว่า ถ้าเมียเขาดีจริงเนี่ย ก็มาเขาไม่มาจีบหนูหรอก ก็เพราะว่าเมียเขาต้องมีอะไรที่ทำให้สามีเขาไม่ชอบ อันนี้มันของแบบนี้มันช่วยไม่ได้ก็จะมองแบบว่าหาข้ออ้างเหมือนคนที่หาข้ออ้างในการกระทำผิดนะคะ หิริโอตตัปปะเดี๋ยวนี้คนมีน้อยมาก แล้วก็เรื่องของศาสนา เรื่องของความเชื่อ เรื่องเวรกรรมนะ คนเดี๋ยวนี้ มันถูกหล่อหลอมมาจากคนที่ Generation X ลงมา ก็คือคนรุ่นครูเนี่ยเป็นรุ่น X นะคะ รุ่น X แล้วมีลูกเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเท้าความนิดนึงว่าทำไมครูถึงวิเคราะห์เรื่องนี้ทำไมครูถึงพูดเรื่องนี้เนื่องจากว่าครูเคยเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าคู่มือสงบศึกวัยรุ่นและพ่อแม่คือครูจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้โดยตรงเรื่องของจิตใจคนเรื่องของคนต่างวัยนะคะ Generation X Y Z จนมาถึงตอนหลังเนี่ยโอ้โห จนมาถึง เด็กยุคใหม่ที่เรียกว่า Alpha เนี่ยนะคะแต่ละวัยจะถูกเลี้ยงมาด้วยวิธีการที่ต่างกันด้วยสังคมที่ต่างกันสิ่งแวดล้อมที่ต่างกันความเชื่อค่านิยมที่ต่างกันดังนั้นเนี่ย พอด้วยความที่ครูศึกษาในเรื่องของเจนนี้ด้วยทำให้ครูเห็นภาพว่าอ๋อ รู้แล้วว่าทำไมคนเจนหลังๆอ่ะถึงนอกใจกันง่ายขึ้นถึงไม่ค่อยบูชาความรักนะคะถึงเกิดการเรียกว่า หย่าร้างสูงขึ้นนะคะ มันอย่างนี้ค่ะ นอกจากเรื่องว่าตอนหลังๆเนี่ยนะคะก็ไม่อยากจะโทษกระทรวงเลยนะแต่ก็ต้องขอพาดพิงขออนุญาตพาดพิงนิดนึงนะคะระบบการศึกษาเนี่ยเรามีการเปลี่ยนไปสมัยก่อนเนี่ยตอนครูเด็กๆครูเป็น Gen X นะคะตอนประมาณวัยรุ่นเนี่ยเรามีเรียนวิชาจริยธรรมค่ะและวิชาจริยธรรมสมัยนู้นนะเอาพระมาสอนเลย นุ่งผ้าเหลืองมาเลยค่ะมาสอนวิชาจริยธรรมสอนศาสนานะคะเราให้ความสำคัญในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ยมีความอ่อนโยนมากกว่าคนสมัยนี้นะคะเด็กสมัยก่อนนะเด็กสมัยก่อนเอาพูดถึงเด็กก่อนนะคือนี่เด็กเนี่ย คือผู้ใหญ่ใช่ไหมเคยได้ยินไหมเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเพราะฉะนั้นเด็กในเมื่อวานนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันนี้นึกออกไหมคะครูถึงไปเจาะที่ระบบการศึกษาระบบการศึกษาสำคัญมากค่ะ ระบบการศึกษาของคนสมัย Gen Y ลงมาเนี่ยนะคะเมื่อก่อนนี้เขาก็เป็นนักเรียนถูกไหมแล้วตอนหลังเขาโตขึ้นมาเป็นคนวัยทำงานแล้วก็มาเป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วก็มาเป็นสามีภรรยาแต่งงานGen Y มาแต่งงานเนี่ยนะคะ นี่ไงเด็กในอดีตพอโตขึ้นมาทีนี้เด็กของเจนหลังๆเนี่ย ระบบการศึกษาเราเปลี่ยนไป คือคน Gen X เนี่ยมักจะมีพ่อแม่เป็น Baby Boomer นะคะพ่อแม่ที่เป็น Baby Boomer คือคนที่เกิดอายุในยุคนู้นนะ Baby Boom ก็คือ Boom แปลว่าเยอะก็แปลว่าช่วงนั้นนะเป็นคนที่มีลูกเยอะ ยุคนั้นเนี่ยเกิดมาในช่วงที่พ่อแม่เขานิยมมีลูกเยอะมันทำให้ เรียกว่า เกิดการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดีแล้วก็มีความอดทนมากนะคะเพราะว่ายังไม่เป็นสุขนิยมเหมือนสมัยนี้สมัยก่อนนี่เป็นยุคต้องบอกว่าเป็นยุคเกษตรกรรมเป็นยุคแบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัวกันก็จะพ่อแม่ก็จะเน้นให้ลูก มีอาชีพมี ทักษะต่างๆว่าเรียนไปจบไปแล้วทำงานนะคะก็จะเป็นเจนนั้นใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ย Baby Boomer เนี่ยก่อนหน้านั้นอะนะยุคก่อนหน้านั้นจะเป็นยุคที่ว่ายังไม่ได้เน้นการทำงานออฟฟิศนั่งในห้องแอร์สบายๆยุคนั้นเป็นยุคที่ ยังเป็นเกษตรกรรมแล้วก็ยังมีการค้าขายมีการหาบของขายทำงานหนักทำงานเหนื่อยก็พ่อแม่ก็เหนื่อยก็เลยรู้สึกว่าแหมก็รักลูกอะเนาะก็อยากที่จะให้ลูกเนี่ยทำงาน สบายทีนี้ Baby Boomer นะ Baby Boomer หรือก่อนหน้านั้นSilent Baby Boomer เขาก็อยากจะให้ Gen X อ่ะGen ครูเนี่ยนะให้ Gen X เนี่ย แหมอย่ามาลำบากอย่ามาลำบากเหมือนพ่อแม่เลยเธอฉันอยากให้เธอสบายก็เลยให้ Gen X เรียนหนังสือเยอะ มันตั้งแต่ X ลงมานะตั้งแต่ X ลงมาก็จะให้เรียนหนังสือเยอะ รุ่นนู้นนะ รุ่น Baby Boomer นะครูจำได้ว่าตอนนั้นครูยังเด็กอยู่แล้วคนที่ Baby Boomer รุ่นก่อนหน้านั้นน่ะเชื่อไหมว่าใครบ้านไหนเนี่ยลูกรับปริญญาเนี่ยปิดซอยฉลองค่ะ จริงๆ การรับปริญญานี่เป็น big deal เป็น big deal เลยนะสมัยก่อนที่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหจัดงานแบบโต๊ะจงโต๊ะจีนลูกรับปริญญาเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเน้นเรียนแค่Baby Boomers หรือก่อนข้างบนนะป.4 ป.6 ประถมเขาเรียกนะภาคบังคับแค่นั้นเองนะคะแล้วก็นิยมเรียนสูงสุดก็ปวช ปวช ปวสเนี่ยประกาศนียบัตรวิชาชีพเขาเรียกอย่างนั้นป่ะ แล้วก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูงปวช ปวสเรียนเป็นบัญชีเลขา สมัยนั้นนะบัญชีการตลาดอะไรเงี้ยแล้วก็น้อยมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ไปมหาลัยแล้วก็เรียนจนสุดนะสมัยก่อนเนี่ยนะ คนเนี่ยการรับปริญญาเป็นเรื่องใหญ่เลยโอ้เป็นเรื่องโอ้โห big deal เพราะฉะนั้น พอคนก็เริ่มมานั่งคิดไงอ๋อพอคนได้รับปริญญาใช่ป่ะคนที่เรียนหนังสือสูงๆได้รับปริญญาเนี่ยจะได้เงินเดือนเยอะพอจะได้เงินเดือนเยอะเนี่ย ก็เลยอยากให้ลูกทำงาน สบายๆได้เงินเยอะก็เลยให้เรียนลูกเรียนสูงๆทีนี้ Gen X เนี่ยนะอ่ะ point มันอยู่ตรงนี้ Gen X Gen ครูเนี่ยเรียนหนังสือเริ่มสูงขึ้น พอเรียนหนังสือเริ่มสูงขึ้นเนี่ยก็เริ่มบ้าวิชาการเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เห็นไหมฉันเรียนมาอย่างเงี้ยฉันก็เลยได้หน้าที่การงานดีๆเพราะว่าฉันจบสถาบันนี้นี่ ก็เลยมีความรู้สึกว่า แม่ ทิศทางการศึกษามันเริ่มเปลี่ยนไปค่ะจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเรียนเพื่อจะมีอาชีพเรียนคนนี้ไปเป็นเลขาเรียนไป คณะนี้ไปเป็นอะไรแต่ว่าตอนหลังเนี่ยมันเริ่มมีการแข่งขันสูงขึ้นว่าถ้าเรียนสูงจะได้ทำงานดีๆเรียนเก่งจะได้ทำ ประสบความสำเร็จมันก็เลยกลายเป็นว่าพ่อแม่ตั้งแต่ Gen X ลงไปเนี่ยเขาไม่ได้สอนลูกให้ทำมาหากินเหมือนคนสมัยก่อนไม่ให้แบบไปค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่ เขาจะให้เรียนหนังสือมากๆพอเรียนหนังสือมากๆเสร็จแล้วการแข่งขันในการเรียนค่อนข้างสูงและโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็มีการแข่งกันว่าโรงเรียนฉันเนี่ยสังเกตว่าพอเวลา แต่ละปีเนี่ยโรงเรียนจะเอาป้ายไปติดข้างหน้านะโรงเรียนฉันมีคนสอบเข้าสถาบันนี้ที่มหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศอ่ะอันดับต้นๆของประเทศอ่ะมีสอบเข้าที่นี่กี่คนมีสอบเข้าที่นี่กี่คนก็เลยมีการเกมมีการและหลังจากนั้นมันก็เริ่มมีพาณิชย์เข้ามาเรื่อยๆเริ่มมีโรงเรียนเอกชนมีอะไรเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมก็มีการแข่งก็ลูกเราต้องให้ทันคนอื่นเขา เรียนธรรมดาไม่พอแล้วต้องไปเรียนกวดวิชาสมัยครูเชื่อไหมว่าคน Generation X และใครที่เกิดทันนะเจนครูอายุประมาณ50กว่า60ตอนนี้นะ คำว่ากวดวิชาใช้กับอะไรรู้ไหมยุคครูนะ เด็กสอบตกคือสอบตกแล้วไปกวดให้ผ่านไปกวดให้ไปเรียนซ่อมอ่ะกวดวิชาการกวดวิชาไม่เป็นที่นิยมเลยไม่พอได้ยินคำว่ากวดวิชาแสดงว่าเขาเด็กอ่อนแต่พอมาหลังวายลงไปการกวดวิชาเป็นการทำเพื่อตัวเองเหนือคนอื่นเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบคนอื่นเพื่อเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าคนอื่นกวดพ่อแม่บางคนว่าคนอื่นกวดแล้วลูกฉันไม่กวดลูกฉันก็จะเสียเปรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดการแข่งขันกับเด็กเดี๋ยวนี้นะจะเข้าอนุบาลยังต้องสอบเข้าสอบแข่งแล้วต้องเข้าสถาบันนี้สถาบันนี้ มันเลยทำให้เด็กรุ่นหลังๆตั้งแต่ Gen Y ลงมาถูกหล่อหลอมค่ะถูกหล่อหลอมให้ อยู่ในสังคมของการแข่งขันชิงกันนะว่าต้องสอบให้ได้อย่างนี้คะแนนต้องได้อย่างนี้ต้องแบบเกรดเฉลี่ยต้องได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่เป็นรุ่นหลังลงมาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย ความสุขก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นเมื่อก่อนนี้เด็กเนี่ยเลิกเรียนยังมีโดดหนังยางมีเล่นหมากเก็บแล้วรุ่นครูนะตอนหลังเนี่ยครูยังไม่เคยเห็นเด็กคนไหนมีเวลาได้โดดหนังยางเลยเพราะว่าอนุบาลยังมีเรียนพิเศษอะคิดดูสิสมัยก่อนรุ่นครูอนุบาลคือเล่นของเล่นอย่างเดียวค่ะเล่นของเล่นกินนมนอนกลางวันทาแป้งขาวๆกลับบ้านแค่นั้นเองนะแต่เดี๋ยวนี้เด็กอนุบาลเขาเจอความกดดันพอเด็กเจอความกดดันนะเด็กยุคใหม่จะมีปัญหาสุขภาพจิตจะรู้สึกว่า ไม่มีความสุขนะคะการเรียนก็ไม่มีความสุขแล้ววิชาที่สมัยรุ่นครูเด็กๆนะมีวิชานาฏศิลป์นะมีวิชาขับร้องมีร่ายรำมีงานประดิษฐ์มีอะไรที่มันทำให้ลูกเด็กมีความ รื่นรมมีความสนุกสนานแต่ตอนหลังในวิชาการแล้ว1เด็กเครียด2เด็กต้องแข่งขันตลอดเวลาแข่งตั้งแต่ระดับอนุบาลแข่งแข่งแข่งทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่า เสพติดกับการที่ต้องได้ต้องชนะฉันต้องชนะฉันต้องได้ถ้าฉันอยากได้ฉันต้องได้นะ สามีใครนะพ่อใครฉันไม่รู้ฉันอยากได้คือฉันต้องได้นี่ไง แล้วก็ขาด empathy และ sympathy มันต่างกันยังไงคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีการเกื้อกูลกันมีการทำรายงานกลุ่มมันยังไม่มีการแข่งกันถึงขนาดนี้ใช่ไหมคะความempathy หมายถึงความที่เราเอาใจเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่นเหมือนกับว่าเราคิดใจเข้าใจเราว่าถ้าเป็นเขาเราจะรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้ sympathy คือความสงสาร ก็คือแบบว่าพอเราเห็นอกเห็นใจเขาเราเข้าใจในมุมของเขาเราคิดในมุมของเขาแล้วเราจะสงสารเขานะคะทีนี้สองคนเนี้ยคนที่มีทั้งสองตัวเนี้ยนะ มันยุคหลังเนี่ยคนมี2ตัวนี้น้อยมากเพราะว่าอย่างที่บอกไงชีวิตเนี่ยเหมือนม้าแข่งลองนึกภาพตัวนะเด็กสมัยนี้เหมือนเป็นม้าเหมือนเด็กเป็นม้าแล้วพ่อแม่ขึ้นไปนั่งบนหลังม้าแล้วก็เอาแส้ฟาดให้วิ่ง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 ให้เร็วที่สุดจะต้องสอบเข้าที่นี่เลือกโรงเรียนเสร็จสรรพ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เนี่ยเด็กที่ถูกกดดันแบบนี้โตขึ้นจะมีปัญหาและ อาจจะมีเมียน้อยหรืออาจจะมีเรียกว่าเป็นมือที่3ไปแย่งคนอื่นเพราะว่ามันเป็นความเก็บกดมันเป็นความเก็บกดมาครูไม่ได้บอกว่าทุกคนแต่สถิติที่ประสบการณ์ของครูนะทีนี้ครูพูดเรื่องนี้ทำไมครูไม่อยากจะตัดสินว่าใครจะมีชู้หรือใครจะ เอาเป็นว่าครูต้องการให้รู้ว่ามันเกิดจากสิ่งนี้สิ่งนี้ประโยชน์ของผู้ฟังนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหาคู่นะกำลังคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กำลังคบหาใครเอ็นไม่อยากได้คนเจ้าชู้เลยเพราะครูเคยบอกว่าเอาคนเจ้าชู้มาทำพันไม่ดี จริงๆคนเจ้าชู้ไม่ใช่คนไม่ดีแต่เขาเป็นคนมีปัญหานะคะ เป็นคนที่มีปัญหาเรื่อง sympathy empathy sympathy คือเขามีปัญหาเรื่องความเห็นอกเห็นใจคนอื่น เขาไม่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่น นึกออกไหมคือเขาไม่ได้เอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาไม่ได้คิดว่าเขารู้แต่ว่าเขาอยากได้เมียน้อย เขาไม่รู้ว่าภรรยาเจ็บปวดแค่ไหน เขาไม่ได้เอาใจเขามาใส่ใจภรรยาว่าเออถ้าภรรยาสวมเขาฉัน ฉันจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหน เขาไม่คิดเขาคิดถึงแต่ตัวเขา เพราะฉะนั้นเขาจึงนอกใจนะ ไม่สนใจไม่มี empathy จึงไม่มี sympathy sympathy คือสงสาร คือถ้าเราอยากได้คนซื่อสัตย์นะความซื่อสัตย์เป็นเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่า empathy กับ sympathy สำคัญมาก คือถ้าผู้ชายที่เขาไม่มี2ตัวนี้ เขามีโอกาสนอกใจ หรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่ไม่มี2ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะไปแย่งสามีคนอื่น เพราะไม่ได้รู้สึกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยถ้าเป็นฉันถ้ามีใครมาแย่งสามีฉัน หรือถ้าฉันเป็นเด็กคนนึงแล้วใครมานอกมาเป็นเมียน้อยมาดึงพ่อไปจากแม่ ฉันคงจะเสียใจน่าดูนี่ไง ผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยเนี่ยเขาไม่มี empathy sympathy เขาไม่เอาใจไปใส่ภรรยาหลวงว่าเขาจะรู้สึกยังไง ก็เลยไม่ได้สงสารภรรยาหลวงถูกไหมสามีที่นอกใจก็เหมือนกัน ไม่เข้าใจถึงความไม่สนใจไม่ใช่ไม่เข้าใจ ไม่สนใจความรู้สึกของเขาไม่ได้เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็เลยไม่สงสารภรรยา ดังนั้นถ้าใครอยากได้คู่ชีวิตที่ไม่นอกใจนะคะ ควรจะเลือกคนที่มี2ตัวนี้ค่ะ คือควรจะเลือกคนที่มีการเข้าใจชีวิต มีความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ มีความเห็นอกเห็นใจ เข้าใจคนอื่น และมีความสงสารคนอื่น ประมาณแบบขี้สงสารแบบเนี้ยนะ เราจะปลอดภัยแต่ไม่ใช่บอกว่า 100% เพราะบางทีเขาก็ไปสงสารเมียน้อยเหมือนกันโอ้เรื่องนี้ยาว เอาเป็นว่าถ้าใครไม่อยากจะตกนรกไปทั้งชีวิตต้องการจะเลือกคู่ไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อยากจะปรึกษาแอดไลน์มาจองเวลากับครูนะคะ เสียเวลากับครูดีกว่าเสียน้ำตาไปทั้งชีวิตนะคะ แอดมาจองได้ที่ 0897456111 นะคะ